โอ้ยเกิดเป็นช้างนี่มันลำบากเหลือเกิน ต้องมาหาข้าวหาปลากิน อยากกินกล้วยสักหวีก็ไม่มี มนุษย์ก็ตัดไม้ทำลายป่าเกินไปหมด ต้องมาขุดคุ้ยหากินในถังขยะเนี่ย เอ๊ะ มีอะไรไหม ไม่มี แล้วนี่อะไร นี่มันขยะนี่ ตายแล้วพวกมนุษย์นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย ต้องมาให้ช้างอย่างพวกกูเนี่ย ช่วยทิ้งขยะให้ จิตสำนึกมนุษย์พวกมึงมีกันบ้างไหม ล่างางล่างากูเนี่ย ตัดไม้ทำลายป่าอีกเนี่ยอาจจะเอาหล่นหล่นหล่น กูต้องมานั่งทิ้งขยะให้พวกมึงอีกเหรอเนี่ย นี่พวกมึงเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่าเนี่ย อย่าลืมถ่ายกูลง YouTube ด้วยนะ ไม่ไหวเลยมนุษย์เอ้ยไม่อยากจะด่าว่าไอ้คนเลย เดี๋ยวจะเสียน้ำใจกันหมดเฮ้ย